สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาเข้าสู่ในช่วงของการสนทนาในช่วงนี้กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้ผมกำลังจะพูดถึงปัญหาใหญ่ของสาวไทยในยุคปัจจุบันนี้ก็คือเรื่องของน้ำหนักนั่นเองนะครับปัจจุบันนี้ปรากฏว่าสาวไทยมีรอบเอวเกิน แปดสิบเซนติเมตรไปแล้วนะครับไม่น้อยไปกว่าร้อยละห้าสิบแปด นี่เป็นข้อมูลที่น่าสนใจจากกรมอนามัยนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของพฤติกรรมการทานอาหารที่ผิดสุขลักษณะนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับการขาดเวลาในการออกกำลังกายแล้วใครล่ะครับจะมีเวลามากมายขนาดนั้นแต่วันนี้ผมมีเคล็ดลับที่ดีมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับกับดารานักแสดงสาวชั้นนำคุณแหม่มจินตราสุขพัฒน์ที่จะมาเผยเคล็ดลับดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะครับสวัสดีครับพี่แหม่มครับ
สวัสดีค่ะคุณตี้ สวัสดีค่ะ
โอ้โหพี่แหม่มมาเห็นตัวจริงขนาดนี้แล้วนะฮะสงสัยเหลือเกินว่าน้ำหนักตอนนี้กับปัจจุบันแต่ก่อนเนี่ยนะฮะมีการปรับเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนฮะในอ้ดีต
โอ ย เยอะเลยค่ะ จากช่วงที่อ้วนมากๆเลยเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบ กิโลนะคะตอนนี้เหลือห้าสิบหก
เจ็ดสิบกิโลเหรอฮะ
กิโลค่ะ
ห้าสิบหกกิโล
ค่ะ
หายไปสิบสี่กิโลเหรอฮะ
หายไปสิบสี่ กิโลค่ะเดือนเดือนแรกเลยของการลดน้ำหนักของพี่แหม่มเนี่ยลงไป
โอ้โห ฮะ
เจ็ด กิโล
ถามนิดนึงว่าที่เจ็ดสิบกิโลนี่เพราะว่ายังไงฮะเราไปมีพฤติกรรมการทานอาหารไม่ได้ออกกำลังกายหรือยังไงเอ่ย
โอ้ใช่ ส่วนหนึ่งคืออายุวัยที่เพิ่มขึ้นนะนะคะ แล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ แล้วก็รับประทานอาหารตามใจปาก
อ๋อ ครับ
ทุกสิ่งอย่างไม่ไม่เลือกเวลาเลยค่ะดึกๆโอ้ยทุกสิ่งอย่างค่ะทานเป็นคนช่างทานอยู่แล้วด้วยค่ะก็เลยทำให้มีปัญหาในเรื่องของการลด
ข้าวขาหมูข้าวมันไก่ทานหมดเลย โอ้โห ฮะ อ๋อ
คือน้ำหนักตัวเยอะ
แล้วอย่างนี้ถามพี่แหม่มนิดหนึ่งว่าปกติเนี่ยเราจะเห็นผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายในท้องตลาดในการลดน้ำหนักนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพี่แหม่มไปลองมาหลายวิธีแล้วเหรอฮะ
โอ้ยทำสารพัดวิธีค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยาลดน้ำหนักเลยนะคะก็ทานก็เคยทานค่ะซึ่งเป็นวิธีที่ผิดมากๆเลยนะคะแล้วก็ในเรื่องของในเรื่องของออกกำลังกายอย่างหนัก
อ้าว อุ้ยทานมาด้วย ฮะ อืม ครับ
นะคะแต่ก็คือพอยิ่งออกหนักก็ยิ่งทานเยอะขึ้น
โอ้ใช่เลย
ก็หนักไปอีกอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่ได้ควบคุมในเรื่องของโภชนาการที่ถูกต้องนะคะ
ฮะ ครับ
แล้วก็ทำมาทุกวิธีอะไรเงี้ยค่ะอดอาหงอาหารอะไรเงี้ยไม่ทานไม่ทานเย็นไม่ทานทานนิดหน่อยซึ่งมันก็เป็นวิธีที่ผิดเหมือนกัน
อืม หมดกำลังใจไหมตอนนั้น
หมดกำลังใจท้อมากน้ำหนักเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง
ฮะ แล้วมันมีโยโย่อะไรตามมาไหมครับพี่แหม่ม
มีสิคะเพราะว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายพอไม่ออกกำลังกายเนี่ยกล้ามมวลกล้ามเนื้อเราหายไปก็ทำให้การเผาผลาญอาหารของเราเนี่ยทำงานช้าลงนะคะมันจะมีผลทำให้เราเป็นทำให้เราโยโย่ได้
อ๋อ ฮะ อืม นั่นเท่ากับว่าปัญหาเดิมมันก็เวียนกลับมาอีก
ก็เป็นแบบนี้อะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ผอมเดี๋ยวก็อ้วนก็จะสังเกตกันอยู่เรื่อยๆว่าคนดูละครจะเห็นว่าเดี๋ยวพี่หม่ำก็อ้วนเดี๋ยวพี่หม่ำก็ผอมอะไรเงี้ยค่ะ
กำโอ้โฮ ฮะ ฮะ เออ ฮะเอาอย่างนี้แสดงว่าวันนี้พี่แหม่มต้องมีทางออกที่ดีกว่าสำหรับสาวไทยวันนี้แล้ว
ค่ะก็คือเผอิญโชคดีนะคะได้ไปรู้จักกับคุณหมอท่านหนึ่งนะคะคือคุณหมอจีรวัฒน์จันชนกิจซึ่งเป็นคุณหมอซึ่งดูเนี่ยทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเสริมอาหารเกี่ยวกับลดควบคุมน้ำหนักซึ่งจะจะจำหน่ายตามโรงพยาบาลตามคลินิกอยู่แล้วนะคะแล้วเผอิญช่วงนั้นเนี่ยน้ำหนักตัวเยอะมากเผอิญได้รู้จักกับคุณหมอคุณหมอก็เลยแนะนำว่ามีมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งสนใจไหมอยากให้ลองทานดู
ครับ อืม อ๋อ อืม ครับ อ๋อ ฮะ อืม ครับ
ก็เลยนำมาทานเผอิญช่วงนั้นเนี่ยเดินทางไปต่างประเทศด้วยนะคะไปอเมริกาสามเดือนเพราะว่าก่อนหน้านี้น้ำขาหักขาหักแล้วออกกำลังกายไม่ได้มาเป็นเวลา
ฮะ ครับ
หกเจ็ด เดือนแล้ว
โอ้โฮ
แล้วน้ำหนักก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นบอกคุณหมอคะทำไงดี
อืม อืม
ระหว่างนี้คุณหมอก็เลยแนะนำคาราบอกพลัส
ครับ ฮะอ๋อ Caloblok Plus
นะคะ ชื่อคาราบอกพลัสเนี่ยค่ะมาให้ทานแล้วก็แล้วเดินทางไปต่างประเทศแล้วก็พอทานกลับมาน้ำหนักลง
นะครับ อ๋อ อา น้ำหนักลง
บอกโอ้ย ดีจังเลยอะไรเงี้ยก็เลยมาคุยกับคุณหมอว่าจะทำยังไงที่จะเอามาจัดจำหน่ายให้กับประชาชนทั่วไปได้
นะครับ อ๋ออ้าว คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูภาพกันนะครับ นี่คือภาพก่อนแล้วก็หลังนะครับของพี่แหม่มนะครับ ก่อนที่จะพบกับผลิตภัณฑ์คาราบอกพลัส นี่ เจ็ดสิบ กิโลนะครับ ภาพนี้คุณผู้ชมตกใจครับ
ค่ะ
เห็นแล้ว
<laughs> ค่ะ
งงครับ
ก็เพราะช่วงแรกที่ทานนะคะช่วงแรกที่ทานภายอาทิตย์อาทิตย์แรกก็รู้สึกเลยค่ะว่าเราเนี่ยสบายตัวขึ้น
ครับ ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ไม่หงุดหงิดด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เฉพาะอาทิตย์แรกน้ำหนักลงไปสองกิโล
ครับ
ซึ่งก็โอ้โห happy มากอะไรเงี้ยค่ะดีใจมากเพราะว่าเป็นคนที่น้ำหนักลงยากอยู่แล้วแล้วที่สำคัญเราไม่มีเวลาออกกำลังกายในช่วงนั้น
ครับ อืม ครับ ครับส่วนประกอบนะครับ ส่วนผสมหรือว่ากลไกต่างๆ
โอ้
ที่เข้ามาดูแล
ค่ะ
สุขภาพเรือนร่างอย่างนี้เนี่ย มีอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะจริงๆแล้วมีทั้งหมดแปดกลไกนะคะแปดกลไกแต่จะแนะนำในวันนี้ขอแนะนำสักสามกลไกที่สำคัญสำคัญก็แล้วกันนะคะต้องมีชาร์ตสักนิดนึงค่ะค่ะกลไกแรกเลยนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการปรับสมดุลการหลั่งสารเครียดเพราะว่าสารเครียดเนี่ยนะคะเวลาเราเครียดเนี่ยสมองเราจะหลั่งสารเครียดออกมาทำให้เราเนี่ยหิวอาหารจุบอยากทานอะไรหวานๆอยากทานอะไรจุบจิบตลอดเวลานะคะ
อะได้เลยครับ อ๋อ อันนี้ เนี่ยครับมีชาร์ตมาด้วยนะครับอ่าคุณผู้ชมดูตามนะครับ อะ นี่ครับ ครับ อ๋อ คือมาจากตัวสารที่มันทำให้ที่เราเครียดนี่แหละ
ใช่ค่ะ ประมาณแค่เราเครียดเฉยๆน้ำหนักก็ขึ้นได้
โอ้โฮ
นะคะเพราะเราจะอยากทานนู่นนี่แล้วก็ทานอาหารไม่เป็นเวลาเวลานะคะแล้วก็หิวบ่อยหิวบ่อยอะไรเงี้ยนะคะฉะนั้นตัวนี้ก็จะช่วยการปรับสมดุลการหลั่งสารเครียดโดยที่จะมีสารสำคัญก็จะมี
ครับ อ๋อ ครับ
L-theanine แล้วก็ L-tyrosine ตัวนี้ก็จะมาช่วยการปรับสมดุลการหลั่งสารเครียดในสมองทำให้เราสบายๆไม่ไม่หิว
ครับ อื้อฮือ เยี่ยมเลย ครับ
นะคะไม่ไม่ไม่ทานไม่อยากทานอะไรจุบจิบนะคะแล้วก็กลไกสำคัญอีกอีกอีกกลไกหนึ่งก็คือการ
ครับ ครับ
บล็อกนะคะแบบ three in one เลยนะคะเป็น all in one ก็คือมีบล็อกแป้งน้ำตาลและไขมัน
อ๋อ สาม ทางเลย
สามทางเลยค่ะก็จะตัวนี้ก็จะช่วยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแป้งน้ำตาลไขมันเนี่ยก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้ผู้หญิงอ้วนได้
อะฮะ ครับ อื้อฮือ นี่นี่เอง
เพราะว่าทานแบบว่าทานอาหารหวานๆทานอาหารมันๆข้าวขาหมูอะไรต่างๆนะคะ
อืมแล้วเลี่ยงยากด้วยนะ
ตัวนี้นะคะก็จะมีสารสกัดที่สำคัญสำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสารสกัดจากผลกระบองเพชรนะคะหรือว่าเป็นตัว
ครับ
L-carnitine หรือว่าสารสกัดจากถั่วขาวก็จะช่วยดักแป้งไขมันและน้ำตาลจากมื้ออาหารที่เรารับทานเข้าไปค่ะ
โอ้โฮ นี่ นี่เองเป็นคุณสมบัติอันยอดเยี่ยมเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วยังมีกลไกที่สำคัญอีกกลไกหนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำก็คือ
ครับ
Brain Booster ซึ่งรับรองได้ค่ะว่าไม่มีในผลิตภัณฑ์อื่นๆค่ะ
อันนี้ผมยังไม่เคยได้ยินเลยนะครับ อันนี้มาใหม่เลย
อันนี้ที่สำคัญเลยเพราะว่าสารสกัดต่างๆที่มีอยู่ในคาราบอกพลัสนะคะ
ครับ
ก็เมื่อเขาทำงานร่วมกันแล้วเนี่ยจะช่วยสร้างออกซิเจนในสมองนะคะให้พลังงานให้กับสมองทำให้เรารู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า
อา ครับ อื ม
ระหว่างที่เราทานตัวคาราบอกพลัสเราจะไม่มีอาการมึนงงเวียนหัวหรือหงุดหงิด
หรือใจสั่นมีไหมครับ?
นะคะ ไม่มีค่ะสบายๆเพราะว่าตัวนี้จะช่วยเข้าไปปรับ
ไม่มีเลยเหรอครับ? อ๋อ ครับ
สมดุลให้กับเราได้และทำให้เรารู้สึกกระฉับกระเฉงนะคะเวลาการทำงานทั้งวันพี่แหม่มพี่แหม่มทำงานทีเราต้องตื่นเช้านะคะแล้วก็นอนไม่เป็นเวลาเวลา
อ๋อ อา ต้องไปถ่ายทำละคงละคงละคร
ตัวนี้ ใช่ค่ะไม่มีปัญหาเลยการทำงานเลยไม่มีไม่แล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงใช่ทำให้สมองปลอดโปร่งและที่สำคัญนะคะช่วยทำให้สมองของเราทำงานได้ดีขึ้นนะคะอย่างน้อย
ครับ สมองปลอดโปร่งเลย โอ้โฮ เยี่ยม ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ โอ้โฮ คุณผู้ชมเยี่ยมเลยนะครับ
อันนี้นำเสนอ
คือปกติเนี่ย ส ผลิตภัณฑ์ในการดูแลสุขภาพเรือนร่างพี่แหม่ม ผมจะไม่จะไม่เห็นตัวนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ต้องบอกว่าเป็น Brain Booster ที่น่าสนใจมาก
ส่วนใช่ส่วนใหญ่คนลดน้ำหนักส่วนมากก็จะแบบหงุดหงิดอะไรเงี้ยว่าอยากทานนู่นอยากทานนี่ก็ทานไม่ได้นะคะแต่ตัวนี้เนี่ยเราทานอาหารตามปกติค่ะเพียงแต่ว่าตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของช่วยปรับสมดุลต่างๆให้กับเราได้ทำให้เราไม่หงุดหงิดแล้วก็แล้วก็ดึงที่สำคัญเลยนะคะดึงเอาไขมันสะสมเก่าของเราเนี่ยออกมาใช้เป็นในรูปแบบของพลังงานนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
ครับ อาใช่ครับ ครับครับ อ๋อ ครับ โอ้โฮ อ้อ ครับ ครับ อืม
L-carnitine หรือโครเมียมต่างๆก็จะช่วยทำให้ปรับ เรียกว่าปรับน้ำตาลในเลือดของเราให้คงที่ทำให้เราไม่ใช่ไม่หิวไม่หิวอาหารบ่อยๆไม่ไม่อยากทานอะไรจุบจิบอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าของหวานๆแต่ว่าต้องต้องทานอาหารตามปกตินะคะไม่ต้องลด
อ๋อ ให้สมดุลกัน อื มครับ ครับ โอ้โฮ แสดง ครับ ครับ อ๋อไม่ต้องลด
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะลงเร็วอีกนิดนึงเราก็อาจจะควบคุมของเราเป็นบ้างก็ได้เพราะว่าเราจะไม่ค่อยหิวอยู่แล้วแต่ยังไงก็ยังต้องให้ทานอาหารตามปกติตามมื้อของเราค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ ครับ อืมเห็นว่าผลิตภัณฑ์นี้มีการรับรองความปลอดภัยด้วยพี่แหม่ม
ค่ะใช่กับมีอย.เรียบร้อยแล้วเพราะว่าเป็นนายแพทย์เป็นเป็นเป็นคนคิดสูตรนี้ให้นะคะ
เนี่ยนะครับ อา เดี๋ยวให้พี่แหม่มดูนิดหนึ่ง
ค่ะ
ด้านนี้อย.
ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
นี่นะครับ นี่เลยครับ
ค่ะไม่รับรองค่ะว่าไม่เป็นอันตรายเพราะว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆค่ะ
ครับ ครับทีนี้สงสัยนิดหนึ่งคุณผู้ชมถามบอกว่าอาจจะเคยเห็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาก่อน
ค่ะ
สงสัยว่าทำไมต้องมีเลข แปด พี่แหม่ม
ก็คือแปดกลไกนะคะที่จะช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักค่ะ
อา อ๋อ นี่เหรอครับ แปดกลไกคือตรงนี้นี่เอง
ค่ะ อย่างกลไกที่สักครู่นี้ที่พูดมานะคะที่สามกลไกหลักๆนะคะแล้วก็ยังมีในเรื่องของตัวในที่จะช่วยกระชับสัดส่วนนะคะเป็นแอลคาร์นิทีน
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
แล้วก็จะมีในในเรื่องของขับสารพิษนะคะดีท็อกซ์ด้วยนะคะก็ทำให้เราขับถ่ายได้สบายค่ะไม่มีปัญหาในเรื่องระบบขับถ่าย
อืม ครับ อะ โอ้โฮ เห็นอย่างนี้แล้วพี่แหม่มอยากเป็นเจ้าของแล้วตอนนี้แล้วครับ
ค่ะ
อยากจะแบบโอ้โฮติดต่อเลยครับ
โอ้ช่วงนี้นะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับคนที่ที่ต้องที่สี่สิบสายแรกที่จะที่โทรเข้ามาในตอนนี้นะคะ
สี่สิบสายแรก
ค่ะก็จะมาที่เบอร์นะคะศูนย์สองนะคะแปดสามสอง ศูนย์แปดสามสามค่ะแปดสามสอง ศูนย์แปดสามสามนะคะจะมาสอบถามข้อมูลต่างๆก่อนก็ได้นะคะหรือว่าจะสั่งซื้อนะคะก็สามารถที่จะโทรมาได้ในเบอร์นี้
โอ้โฮ อื้อฮือ
นะคะสี่สิบสายแรกนะคะลดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะตกกล่องนึงไม่ถึงพันบาท
โอ้โฮ นี่ไม่แพงเลยนะครับ
ไม่แพงเลยค่ะ
ไม่แพงเลยนะครับ ต้อง
แต่ช่วงนี้เท่านั้นนะคะ
ครับ โอ้โฮ ช่วงนี้เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมต้องกริ๊งเลยนะครับ
ค่ะ
ผมย้ำไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
สี่สิบ สายแรกเท่านั้นนะครับ ย้ำเบอร์ที่คุณแหม่มจินตหราได้บอกโอกาสดีๆสำหรับคุณผู้ชมที่มีน้ำหนักอยู่ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
รีบกดมาด่วนเลยนะฮะ
ค่ะ
ศูนย์สอง แปดสามสอง ศูนย์แปดสามสาม ศูนย์สอง แปดสามสอง ศูนย์แปดสามสาม คุณผู้ชมครับ โอกาสดีในการที่จะเข้ามาดูแลสุขภาพกับสาวไทยวันนี้ด้วย
ค่ะ
แปด กลไก แล้วก็ที่สำคัญมีอย.รับรอง ได้รับรองความปลอดภัยและรับรอง
ปลอดภัยค่ะ
ด้วยผลพิสูจน์มาแล้ว อย่างคุณแหม่มจินตหราสุขพัฒน์นี่เลยนะฮะ
ใช่ค่ะใช่คิดว่าตัวพี่แหม่มเองนะคะสามารถที่จะลดน้ำหนักได้คนอื่นก็ต้องลดได้แล้วก็ที่สำคัญนะคะไม่มีผลข้างเคียงไม่อันตราย
ครับ อื้อฮือครับ
นะคะอันนี้คือสิ่งที่จำเป็นสำคัญที่สุดค่ะใช่
ใช่เลยครับ และที่สำคัญย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าราคาไม่ถึงพันบาทเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมฮะ ต้องรีบกันหน่อยแล้วนะครับ เอาละครับ โอกาสดีๆวันนี้คุณผู้ชมต้องรีบไขว่คว้ากันไม่งั้นช้าผ่านไปแล้วเดี๋ยวจะหาว่ามีของดีๆไม่บอกกันนะคุณแหม่มใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมที่สนใจตอนนี้ก็ต้องรีบกันนิดนึงแล้วล่ะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะครับดูแลสุขภาพที่ดีตั้งแต่วันนี้กับสาวไทยด้วย แคโลบล็อก พลัส นั่นเองนะครับ ขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นอย่างสูงนะครับ คุณแหม่มจินตหราสุขพัฒน์นั่นเองนะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ